ทำไมอาจารย์ได้ไฟพระราชทานไม่ได้ได้ เขาให้ พระอาจารย์ที่อาจารย์นับถือศรัทธาเนี่ยท่านเมตตาไปขอมาให้ดวงหนึ่ง กระทรวงวัฒนธรรมเขาเป็นคนรับมอบมาจากสมเด็จพระสังฆราช เป็นไฟพระฤกษ์ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาไฟพระฤกษ์เนี่ยมาหน่อย มันก็จะเป็นสิริมงคลแก่คนที่เขามาสวด จะได้เป็นขวัญกำลังใจ ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเทิดทูนต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์เป็นการสวดมนต์เพื่อ ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราช ท่านก็เลยให้ไฟมา เราก็เลยติดต่อหมอเสงเนี่ยก็เลยดำเนินการให้ติดต่อไปถามที่กระทรวงวัฒนธรรมเพราะปกติเอกชนเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้ไม่มีใครได้ไฟมา ไม่มีใครกล้าไปขอไฟ แต่เหมือนวัตถุประสงค์อ่ะเขาจะให้แต่กระทรวงวัฒนธรรมอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้ไม่แน่ใจว่าให้แก่ประชาชนแต่ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าให้แก่ประชาชนทั่วไปด้วยเพื่อจะมีโอกาสในการไปสวดแต่พอเวลามันเป็นพิธีใหญ่ หนึ่งคือเป็นพิธีใหญ่สองคือเป็นกูมึงเข้าใจไหมเป็นกูเนี่ย ก็เลยต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง คุณเจมส์เนี่ยผู้บริหารหมอเสงเนี่ยก็โหวิ่งเต้นมากโทรหารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม แล้วมันเป็นวันหยุดพอดีโทรเช็คทุกอย่างสำนักพระราชวังเลขาธิการสมเด็จพระสังฆราช เพื่อที่จะขอหนังสือยืนยันว่าเราสามารถนำไฟเนี่ย มาใช้ในการเป็นจุดไฟพระฤกษ์เนี่ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสวดมนต์ ในวันปีใหม่สวดข้ามปีเนี่ยได้ มันจะได้ไม่เกิดดราม่าคือก็คุยกันในทีมงานนะคือถ้าเป็นคนอื่นจัดนะไม่เป็นปัญหาหรอกถ้าเป็นกูจัดเนี่ยปัญหาเกิดแน่เพราะทุกคนมันจับจ้อง ความที่กูดังจัดไง กูดังจัดอะทุกคนก็จับจ้องไปหมดคุณเจมส์ผู้บริหารหมอเสงก็เลยรีบเลยดำเนินการทุกอย่าง แล้วก็เข้าไปคนที่ทำงานในสำนักพระราชวังเนี่ยมาจัดโต๊ะหมู่บูชาให้เองเอารูปพระสมเด็จพระสังฆราชมาเอารูปในหลวงมาเอาพานพุ่มทุกอย่างปานพานกลวยโต๊ะหมู่เอามาหมดเลยจากในวังเป็นคนเซตให้แล้วบอกลำดับพิธีการว่าต้องทำยังไงเดินยังไงเชิญไฟยังไงจุดไฟยังไงต้องทำอะไรก่อนเปิดกลวยก่อนหรือว่าต้องวานพานพุ่มไหม ทำหมดทุกอย่างจัดการให้หมดมาจากสำนักพระราชวังหมดเลยคุณเจมส์ดำเนินการให้หมดหัวฟูกูบอกเลยคุณเจมส์ว่าเมื่อวานเนี่ย ทำให้หมดทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ดราม่าน้อยที่สุดแล้วให้ขอหนังสือจากกระทรวงวัฒนธรรมยืนยัน ส่งเป็นอีเมลเป็นลายลักษณ์อักษรมาว่าสามารถใช้ไฟพระฤกษ์เนี่ยมาในงานสวดมนต์ปีใหม่ได้จริงๆ ก็มีหนังสือยืนยันใครก็แตะต้องเรื่องนี้ไม่ได้เขาก็กลัวกันว่าจะเกิดประเด็นว่าไปเอาไฟมาได้ยังไงเขาอนุญาตเหรออะไรประมาณเนี้ย ก็ได้มา เราจำไว้ธรรมะ ย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าเราปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ธรรมที่เราปฏิบัติตามกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ธรรมนั้นจะรักษาเราเสมอ อาจารย์ทำธรรมะนี้จนรักษาตัวเองได้อย่างดี เดี๋ยววันหนึ่ง คนพยายามจะแฉอาจารย์ทุกอย่าง เรารอฟังเมื่ออาจารย์แถลง เราจะเห็นว่าธรรมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมยังไงให้รอฟัง อาจจะยังไม่บอกวันนี้แต่ให้รอฟังอะไรสงสัยเก็บไว้ก่อน แต่อย่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง ให้เรารออีกไม่นานนี้เราจะเห็นว่าธรรมรักษาอาจารย์ยังไงได้บ้างอาจารย์จะไล่ตั้งแต่ต้นยันจบว่าธรรมนี้ปกป้องรักษาคุ้มครองอาจารย์ยังไงแม้ภัยเวรอันตรายจากโลกภายนอกจะใส่ร้ายป้ายสี จะดูถูกเหยียดหยามจะขุดคุยเอาอดีตออกมาพูดขนาดไหนก็ตาม มันจะไม่มีทางทำอันตรายต่อผู้ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้ แล้ววันนั้นอาจารย์จะเปิดเผยธรรมของพระพุทธเจ้าออกมาให้แจ้ง ตามแสงแห่งพระอาทิตย์คือแสงตะวันตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแสงที่อยู่ในโลกนี้คือแสงหิ่งห้อย คำใส่ร้ายป้ายสีทั้งหลายจะมีเพียงแสงหิ่งห้อยที่สามารถส่องแสงในเวลาค่ำคืนแล้วไม่ได้เปล่งแสงมากแต่เมื่อคราวใดแสงตะวันขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงนั้นจะไล่เอาแสงหิ่งห้อยเหล่านั้นดับมืดสนิทไปหมดแล้วไล่เอาความมืดออกไปหมดเหลือแต่เพียงความสว่างเท่านั้น เรารอดูคำสอนที่เป็นประจักษ์พยานเกิดขึ้นจริงในชีวิตของอาจารย์ อาจารย์จะเอาเป็นสักขีพยานให้พวกเราไปปฏิบัติตามว่านี่คือคำสอนที่เอาไปแก้เอาไปทำแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้ อย่างไม่จำกัดกาลเวลาแล้วไม่เลือกตัวบุคคลทำลายกิเลสมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนในใจของพวกเราทุกคนลงได้ทลายหมดหน้าไม่มีเว้นหน้าใครสักคนเดียว ธรรมะนี้จะเกิดขึ้นชัดเจนในใจไม่เว้นหน้าใครเช่นเดียวกันธรรมะนี้จะทำลายกิเลสตัณหาของใจเราพวกเราลงทุกคนจนกลายเป็นคนดีๆกว่าเดิมมากกว่าเดิมสำเร็จมากกว่าเดิมได้เสมอหน้ากันทุกคนไม่แบ่งวรรณะชนชั้นไม่แบ่งดีแบ่งเลวแบ่งชั่วขอให้ปฏิบัติธรรมจนธรรมนั้นสมควรแก่ธรรมเราได้นั่นธรรมนั้นจะรักษาเราให้รอฟังแล้วรอดูให้ดีว่ามิติที่มันกำลังเกิดขึ้นในสังคมมันจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขจากเหตุปัจจัยนี้ได้หนักหนาสาหัสขนาดไหนวันที่อาจารย์เปิดเผยมันจะกระเทือนกันหมดแล้วให้รอดูสัจจะตัวนั้นนั่นคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการที่มาสวดมนต์สัทธยะสาธยายธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ที่อาจารย์พยายามแนะนำแนะแนวบอกกล่าว ขออนุโมทนาทุกคนในความตั้งใจที่พวกเราทุกคนมีจิตในการที่จะมาฝึกฝนอบรมตัวเอง เสียสละเวลาในการพักผ่อนนอนหลับเรียกว่าจาคะเวลาของตนจาคะเวลาส่วนตนในการเสียสละในการมาสาธยายธรรมได้ยินได้ฟังธรรมเพราะมีเจตจำนงเจตนาดีในการนำธรรมนี้นำกลับไปปฏิบัติต่อที่บ้านของตน ขอให้เราทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนคิดสิ่งใดไว้ขอให้สำเร็จตามปรารถนานั้นให้ได้ ตามการกระทำทางกายวาจาใจ ใครที่มีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันอาจารย์ขออวยพรให้ผ่านความทุกข์อินทรีย์บารมีของพระตถาคตพระอริยเจ้าทั้งหลายอินทรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ที่เรามาสวดมนต์ร่วมกันในวันนี้เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชกุศลนี้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และสมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ปัจจุบัน เพื่อให้ท่านมีความสุขความเจริญวัฒนาสถาพรเป็นร่มโพล่มไทรแก่ชาวไทยทั้งหลายสืบต่อไปแก่พระศาสนาสืบต่อไป และให้ด้วยบารมีอินทรีย์บารมีที่เรากำลังสะสมตามเหตุปัจจัยนี้ด้วยกายวาจาใจสุจริตของเรา ขอให้เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เรามีความสุข มีความยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนเป็นที่พึ่งอันเกษมคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งของตน ใครมีความทุกข์ขอให้ผ่านพ้นจากความทุกข์ไปได้ดีใครมีอุปสรรคปัญหาใดๆในปีที่ผ่านมาขอให้ปีต่อๆไปจะเป็นปีที่สำเร็จเป็นปีที่มีความสุขตามเหตุตามปัจจัยตามอัตภาพแห่งการที่ตัวเองจะสามารถทำได้ ใครที่มีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพของความสุขนั้นไว้ให้ได้นานที่สุดถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ อนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะ